สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ วันนี้อาจารย์จะมาทำการบันทึกรายการต่อนะครับสำหรับการพยากรณ์แบบภาพรวมนะครับ ประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับ ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ แต่ก่อนที่จะไปเข้าการพยากรณ์ของแต่ละลัคนาราศีนะครับ ใครนะครับที่ยังไม่ทราบลัคนาราศีของตัวท่านเองนะครับ แล้วต้องการจะทราบนะครับลัคนาราศีของตัวท่านเองจริงๆนะครับ ก็สามารถแอดไลน์ Official เข้ามาหาอาจารย์ที่ แอท ไซน์ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ นะครับ หรือรายละเอียดตามด้านล่างหน้าจอนะครับ ถ้าใครแอดเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้แจ้งข้อมูลให้ครบทั้งสี่ข้อนะครับ หนึ่ง ชื่อ สอง วันเดือนปีเกิด สาม เวลาเกิด อันนี้จำเป็นมากนะครับ สี่ จังหวัดที่เกิดครับ ถ้าแจ้งข้อมูลครบถ้วนแล้วนะครับ ให้รอนะครับสักครู่นะครับ ถ้าจังหวะนั้นพอดีนะครับ อาจารย์ว่างนะครับ ไม่ได้ดูดวงนะครับ อาจารย์ก็จะรีบทำการผูกดวงวันลัคนาแล้วก็แจ้งกลับนะครับ ว่าคุณอยู่ลัคนาราศีไหนนะครับ เพื่อนำลัคนาราศีที่ถูกต้องที่เป็นตัวคุณจริงๆนะครับ ไปทำการเช็คพื้นดวงชะตาแบบภาพรวมได้ที่ช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel นะครับ แล้วถ้าใครนะครับติดตามช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel นะครับ มาสักระยะหนึ่งแล้วก็จะพอทราบนะครับว่าช่องทางนี้นะครับจะเป็นการพยากรณ์ล่วงหน้านะครับ อย่างน้อยๆสองเดือนล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับ แต่ณปัจจุบันเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นการพยากรณ์ล่วงหน้านะครับ ไม่ต่ำกว่าสี่เดือนแน่ๆแล้วนะครับ เพราะว่า วันนี้นะครับวันที่อาจารย์บันทึกรายการนี่เป็นการบันทึกรายการของเดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับ และในปีนี้เองอาจารย์ก็ตั้งใจนะครับ จะทำให้จบนะครับ ภายในเดือนเมษายนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดต้องการที่จะรู้รายละเอียดที่เกี่ยวกับตัวคุณนะครับ แบบภาพรวมนะครับ ก็สามารถติดตามกันไปยาวๆนะครับ แต่ถ้าใครต้องการจะเช็คพื้นดวงชะตาอย่างละเอียดที่เป็นตัวท่านเองจริงๆนะครับ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ผ่านทางหน้าจอได้นะครับ แล้วก็มาจองคิวดูดวงกับทางอาจารย์นะครับสำหรับการดูดวงนี้มีค่าใช้จ่ายนะครับ อยู่ที่ ห้าร้อย บาทต่อหนึ่งดวงนะครับ ใช้ระยะเวลาไม่เกิน ห้าสิบ นาทีนะครับ แล้วก็ดูโดยผ่าน ไลน์ Call นะครับ หรือถ้าท่านใดไม่สะดวกก็อาจจะ ใช้เบอร์โทรศัพท์นะครับ ก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็แจ้งรายละเอียดนะครับ มาทาง ไลน์ ได้นะครับ ชัดเจนนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ ติดตามนะครับ ช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel นะครับ ก็จะพอทราบนะครับว่าเดี๋ยวช่องทางนี้นะครับจะมีข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์ไทยนะครับ ใครสนใจนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ แล้วก็ติดตามกันไปยาวๆนะครับ ก็จะรู้ว่า รายละเอียดนะครับ ของโหราศาสตร์ไทยนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ฝากข้อมูลไว้ด้วยนะครับ กลับก็ว่ากันนะครับในส่วนการพยากรณ์นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ ประจำเดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ มีดาวประจำตัวก็คือดาวศุกร์นะครับ แล้วเราพูดถึงเรื่องการงานนะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ ดาวที่เริ่มภพกัมมะนะครับ ก็คือดาวราหูนะครับ ดาวราหูก็อยู่ในเรือนภพลาภะนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ไปยาวๆจนถึง สี่ พฤษภาคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ กัมมะลาภะนะครับ นั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่า การงานของชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงเวลานี้ไปจากนี้ไปนะครับ มีมุมมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ เพียงแต่ว่า จะทำการสิ่งใดก็ต้องคิดพิจารณาไต่ตองให้รอบคอบนะครับ ที่อาจารย์พูดแบบนี้เพราะว่าดาวพฤหัสบดีก็โคจรนะครับ อยู่ในเรือนภพวินาศนะครับ ของพื้นดวงชะตานะครับ แต่ได้คู่สมพลกับเจ้าเรือน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ความ นะครับระมัดระวังรอบคอบไม่ประมาทนะครับ ในสิ่งที่จะเกิดขึ้นในสิ่งที่จะเข้ามาหรือการเจรจาก็ดีนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะช่วยนะครับให้ผ่าน ในเรื่องเหล่านี้ไปได้ไม่ยากนะครับ แต่อย่างน้อยก็ให้รู้ไว้เลยว่าการงานในมุมนี้เองก็ถือว่ามีมุมมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จชัดเจนนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่ยังไม่มีงานหรือตกงานในช่วงเวลานี้ก็มีมุมมีเกณฑ์ที่จะได้งานในช่วงเวลานี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ สู้ๆอย่างน้อยรู้แบบนี้นะครับจะได้ลุยให้เต็มที่นะครับ ชัดเจนนะครับ การงานมีมุมมีเกณฑ์ที่ดีแบบนี้แล้วการเงินจะเป็นอย่างไรนะครับ ดาวที่เราพบกระดุมพระนะครับ ก็คือดาวพุธนะครับ ดาวพุธก็ยังอยู่ในเรือนภพปัตตนินะครับ จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะครับ แล้วก็จะยกเข้าสู่เรือนภพมรณะนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนไปจนถึง หก ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ นั่นหมายความว่าการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภก็ถือว่ามีมุมมีเกณฑ์ที่ดีจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะครับ แล้วก็มีมุมมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหานะครับ ไม่ราบรื่นนะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนไปถึง หก ธันวาคมนะครับ ช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ได้ฟังแบบนี้แล้วก็ไม่ต้องตกใจ อย่างที่อาจารย์ได้พยายามบอกไปแล้วในหลายคลิปนะครับ อย่างน้อยใครที่มีโอกาสได้มาฟังคลิปนี้แล้ว คุณมีชัยไปมากกว่าครึ่ง ไม่ต้องเป็นกังวล เพราะว่าคุณได้รู้ก่อนล่วงหน้ายาวๆ เพราะอะไรครับ วันนี้วันที่อาจารย์บันทึกรายการตรงกับวันอังคารนะครับ ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ และคลิปนี้อาจารย์จะนำขึ้น YouTube นะครับ ในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ คุณจะมีเวลาในการเตรียมตัว เตรียมความพร้อมนะครับ กันไปยาวๆนะครับ เพราะฉะนั้นคุณรู้ก่อนล่วงหน้าไม่ต่ำกว่า สี่ เดือนแน่ๆแล้วนะครับ อย่างน้อยๆ คุณก็จะได้บริหารจัดการตัวเองได้ทันชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ ชัดเจนนะครับ การเงินมีมุมมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาไม่ราบรื่นนะครับ ในช่วง ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนจนถึง หก ธันวาคมนะครับ แล้วถ้าเราพูดถึงเรื่องคู่ครองความรักหุ้นส่วนจะเป็นอย่างไรนะครับ ดาวที่เราพบปัตตานีก็คือดาวอังคารนะครับ ดาวอังคารก็ยังอยู่ในเรือนภพอรินะครับ ได้คู่มิตรกับเจ้าเรือนจนถึงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ และหลังจากวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนไปแล้วนะครับ จนถึงวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ดาวที่เรือนภพปัตตานีก็จะโคจรนะครับ เข้าสู่ภพปัตตานีนะครับ ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ปัตตานี ปัตตานีนะครับ นั่นหมายความว่าคู่ครองความรักหุ้นส่วนก็จะ ค่อยๆกลับสู่ภาวะปกตินะครับ หรือดีขึ้นในหลังจากวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนไปแล้วชัดเจนนะครับ แต่ช่วงต้นเดือนมาจนถึง สิบสี่ พฤศจิกายนก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ ในช่วงเวลานี้ชัดเจนนะครับ และถ้าเราพูดถึงเรื่องสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บนะครับ อุบัติเหตุ ของชาวลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศี พฤษภนะครับระมัดระวังตัวนะครับ ตั้งแต่วันที่ สาม พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะครับ มีมุมมีเกณฑ์ที่จะไม่สบายนะครับ เจ็บไข้ได้ป่วยได้นะครับ ในช่วงเวลานี้นะครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่อาจารย์ได้พยายามบอกไปแล้วได้ฟังแบบนี้แล้วก็ไม่ต้องตกใจอย่างน้อยๆ คุณมีเวลาในการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมยาวๆนะครับ ชัดเจนนะครับ หรือถ้าใครที่ยังสงสัยนะครับ ฟังคลิปแล้วก็ยังคิดว่าอ้าวแล้วถ้าเป็นตัวเราเองจริงๆล่ะจะเป็นอย่างไร ก็สามารถแอดไลน์เอาเชื่อเขามาหาอาจารย์นะครับ ได้ที่ แอส ไอ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ นะครับ หรือใครสะดวกสแกน คิว อาร์ Code ก็สามารถสแกนผ่านทางหน้าจอได้นะครับ ทุกคำถามมีคำตอบนะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ ทุกๆคนนะครับ เตรียมตัว สู้ลุยให้เต็มที่ในเรื่องการงานนะครับ บริหารจัดการนะครับให้ดีนะครับ ในเรื่องการเงินแล้วก็คู่ครองความรักหุ้นส่วนนะครับ ส่วนเรื่องสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ก็ดูแลตัวเองให้ดีๆในช่วงเวลาที่อาจารย์บอกไปแล้วนะครับ ในช่วง สาม พฤศจิกายนจนถึง สามสิบ พฤศจิกายนนะครับ ชัดเจนนะครับ อาจารย์ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกๆท่านนะครับ โชคดีนะครับ วันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ ด้วยการทำความดี ละเว้นจากความชั่ว สวัสดีครับ